และนี่คือเทคนิคลับที่คนรวยใช้เกาะเล็กๆหลบภาษีพันล้าน มามาเดี๋ยวเพื่อนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟัง นี่คือเสี่ยเอนักธุรกิจรุ่นใหญ่ทำธุรกิจขายเสื้อหน้ายิ้ม ยอดขายดีรายได้เพียบ แต่ปัญหาคือรายได้เยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะ เสี่ยเอก็คิดสิจะทำยังไง ให้กำไรยังอยู่แต่เสียภาษีน้อยลง เสี่ยไม่ได้คิดจะหนีภาษีนะ แต่ขอเลี่ยงแบบเนียนๆก็แล้วกัน แล้วเสี่ยก็เจอที่ที่ใช่หมู่เกาะเคแมน เกาะเล็กๆกลางทะเลแคริบเบียน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งภาษี เพราะไม่มีภาษีเงินได้ ไม่มีภาษีนิติบุคคล และที่สำคัญคือไม่ต้องเปิดเผยชื่อเจ้าของบริษัท เสี่ยเอก็เลยวางแผนแบบนี้ ตั้งบริษัท A ในอเมริกา ผลิตและขายเสื้อหน้ายิ้ม แล้วตั้งบริษัท B ในเคแมนให้ถือครองลิขสิทธิ์โลโก้หน้ายิ้ม จากนั้นบริษัท A ก็ต้องจ่ายค่าใช้โลโก้ให้บริษัท B ทุกครั้งที่ขายเสื้อ ซึ่งเจ้าของทั้งสองบริษัทก็คือเสี่ย A คนเดิมนั่นแหละ ทีนี้บริษัทในอเมริกาก็ดูเหมือนกำไรลดลง เพราะมีรายจ่ายเพิ่มจากค่าโลโก้ ภาษีที่ต้องจ่ายก็เลยน้อยลงด้วย ส่วนบริษัทในเคแมนก็รับเงินจากค่าลิขสิทธิ์แบบเต็มๆ โดยไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว กลายเป็นว่ากำไรอยู่ครบแค่เปลี่ยนที่ตั้ง จากประเทศที่มีภาษีสูงไปนอนชิวๆที่เกาะสวรรค์ ฟังดูไม่ผิดกฎหมาย แต่หลายคนก็มองว่าไม่แฟร์ เพราะคนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ตั้งบริษัทแบบนี้ ประเทศเลยเริ่มออกกฎเก็บภาษีจากบริษัทข้ามชาติให้มากขึ้น พยายามที่จะอุดรูรั่วพวกนี้ แต่พูดตรงๆ ระบบมันซับซ้อน และยังมีทางเลี่ยงอีกเพียบ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าวิธีนี้มันแฟร์ไหม หรือมันก็แค่กลยุทธ์ที่คนรวยเขาใช้กันนะ